เราเป็นชาบูบ้านๆท่านละ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมเครื่องดื่มของหวาน ไม่จำกัดเวลาค่ะ เวลาลูกค้ามาทานก็บอกว่าเหมือนมาทานข้าวบ้านแม่เลย พนักงานในร้านนี่ก็คือเป็นพี่น้องกันหมดนะคะ อายุรวมกัน สี่ คนเกือบ สามร้อย ปี
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามีสูตรเราทำด้วยความใส่ใจ เราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้
ชื่อเล่นป้าเอ๋ค่ะ เป็นเจ้าของร้านชื่อซารุชาบูค่ะ ดูแลคุณพ่อ คุณพ่อมาอยู่เนี่ยค่ะ ได้แป๊บหนึ่งแกก็เสีย
อ๋ออันนี้คือบ้านของป้า
ใช่ค่ะ บ้านเราเอง คือออกจากงานไปดูแลแก แล้วแกเสียเราก็เลย อืม เราก็เกษียณมาแล้ว ไม่รู้จะทำอะไร คิดอยู่หลายอย่างค่ะ ไม่ทราบจะเปิดอะไรดี เพราะแถวนี้มันเงียบ ตรงข้ามเป็นสวน ออฟฟิศก็ไม่มี เป็นบ้านอยู่อาศัยหมดเลย พอดีน้องสาวป้าออนก็เคยทำอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่มอธรรมศาสตร์รังสิต มีเพื่อนแนะนำเขาทำชาบูอยู่ ก็เลยบอกลองดูไหม บอกเลยก็ลองดู
คือจริงๆอ่ะเราสองคนเนี่ยทำอะไรกันมาเยอะมาก แกเป็นคนไม่อยู่เฉย ป้าเองอ่ะก็เป็นคนไม่อยู่เฉยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองคนมารวมกันก็เกิดอยากจะทำอะไรตลอดเวลา
พนักงานในร้านนี่ก็คือเป็นพี่น้องกันหมดนะคะ เรียกว่าตระกูลอเลยก็ว่าได้นะคะ ก็มีป้าเอ๋ ป้าออนนะคะ แล้วก็ลุงอ๋อเป็นเชฟในครัวค่ะ ส่วนคนนี้คุณตา
เป็น
<laughs> คุณตาบรรจงเป็นผู้อาวุโสในร้านค่ะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟอะครับ
พนักงานเสิร์ฟผู้อาวุโสค่ะ
ผมเป็นพนักงานเสิร์ฟครับเช็ดถูโต๊ะนี่บ้างข้างหน้าถ้าทำไม่ทันต้องเช็ดช่วยเช็ดแล้วก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า
มีทำอย่างอื่นอีกไหมทำกับข้าวมีอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ทำอ่ะโอ้ป่านนี้แล้วเขาไม่ทำแล้ว
เปิดครึ่งเดือนแรกนี่นั่งรอลูกค้าเมื่อไหร่จะมา แล้วพอมีลูกค้ามากลุ่มแรกนะคะ เขาก็แนะนำต่อๆปากต่อปาก เลยมีลูกค้ามาเยอะ เวลาลูกค้ามาทานเขาบอกว่าเหมือนมาทานข้าวบ้านแม่เลย
อืม
บอกอ่าใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นชาบูบ้านๆท่านละ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมเครื่องดื่มของหวาน ไม่จำกัดเวลาค่ะ เนื้อวัวก็มีค่ะ เนื้อหมู เนื้อไก่ ซีฟู้ด น้ำซุปก็จะมีสี่น้ำ ก็มีน้ำใส น้ำดำ แล้วก็ต้มยำ แล้วก็มิโซะ
ซุปมิโซะเนี่ยมันให้ความมันของถั่วที่มันหมัก ส่วนน้ำใสเนี่ยจะเรียกว่าเป็นน้ำซุปผักก็ได้ เกิดจากผักหลายๆอย่างน้ำสต๊อกผักกลั่นกรองให้มันมันใสที่สุด บางคนบอกโอ้น้ำใสนี่ใสสมชื่อเลยคือแบบใสเป็นกระจกเลย ส่วนน้ำดำเนี่ยที่นี่เราไม่ได้เน้นหวานนะคะ สูตรผสมระหว่างตัวซุปปลาโอ แล้วเรามาปรุงแต่งกับโชยุแล้วก็น้ำตาลกรวดอีกเล็กน้อยส่วนต้มยำเนี่ยเราเอาพวกเครื่องต้มยำทั้งหมดเนี่ยมาคั่วแต่ว่าป้าจะเสริมด้วยพวกสมุนไพรพวกรากผักชีพวกกระเทียมกับหัวหอมเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผาในสูตรของร้านเราเองซุปต้มยำที่นี่ก็เลยแบบว่าสบายๆคล่องคอไม่ได้เน้นเผ็ดแต่มีลูกค้าบางคนนะเขาถามว่าต้มทานต้มยำที่เนี่ยเขาบอกมันแปลกๆนะมันมันน่าจะจัดจ้านกว่านี้ไหมบอกว่าคุณลองทานดูก่อนที่เราไม่ทำจัดจ้านเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะต้องทานกับพวกน้ำจิ้มพวกอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดความกลมกล่อมเองพอเขาทานปุ๊บเขาก็บอกอู้จริงจริงอย่างที่เราแนะนำตอนนี้ของที่เด็ดของร้านนะฮะที่คนเอาไปพูดต่อๆกันใน TikTok เลยคือข้าวผัดกระเทียมข้าวที่เราใช้ต้องเลือกเป็นหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเกรดดีหน่อยตัวกระเทียมเนี่ยจะต้องเจียวสดอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่เราจะต้องใส่ไปในส่วนผสมคือน้ำมันงาเพราะว่าน้ำมันงามันจะช่วยชูโรงให้ส่วนผสมทั้งหมดหอมแล้วข้าวผัดกระเทียมที่เนี่ยเราจะไม่ได้ผัดทิ้งไว้เยอะเราจะผัดกระทะหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก หกเจ็ด จานเพราะฉะนั้นลูกค้าชอบทานมากแล้วสิ่งที่จะแนะนำอันนี้เกิดจากลูกค้าส่วนใหญ่เวลาเราคุยกับลูกค้าทานไปแล้วเป็นยังไงเนี่ยเขาจะแนะนำเองเขาบอกผมมาลองเอาบะหมี่หยกนะแล้วก็ราดซอสงานะป้ามันอร่อยมากเลยป้าเคยทานไหมบอกเออป้าก็ยังไม่เคยทานนะว่ามันเป็นยังไงเออแล้วกลายเป็นว่าพอเราแนะนำอย่างนี้ว่าเออจากลูกค้าคนนั้นคนนี้เขาแนะนำเนี่ยลองทานดูสิอร่อยไหมลูกค้าก็ทุกคนจะตอบมาเป็นเสียงเดียวเลยว่าทานบะหมี่หยกแล้วคู่กับซอสงาแล้วอร่อยมากซอสงาเนี่ยเราก็ใช้งางามาคั่วแล้วมาบดเพื่อเอาความหอมของน้ำมันงาออกมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามีสูตรแล้วก็เราทำด้วยความใส่ใจความใส่ใจก็เป็นที่มาของรสชาติแล้วหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นการทำเองเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้
ร้านเราเปิดเที่ยงนะคะถึงสามทุ่มค่ะจะโทรจองก่อนก็ได้นะคะหัวค่ำเพราะบางวันหัวค่ำก็ลูกค้าเยอะ ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆยิ่งต้องโทรจองนะคะเพราะเราจะได้เตรียมเตรียมที่นั่งอะไรไว้ให้ ยังมีแรงมีกำลังใจที่จะทำอยู่ไม่อยากให้เป็นภาระลูกหลาน เรายังทำได้อยู่มีความสุขกับการที่ได้พบปะลูกค้า ลูกค้าทานของเราแล้วชม เราก็มีความสุขค่ะ
ชอบลูกค้ามาคนนู้นทักมั่งคนนี้ทักมั่งก็ดีพาให้จิตใจเราดีขึ้นด้วยฮะถ้าลูกค้ากินเสร็จก็ถามเขาเป็นไงอร่อยไหมบอกพ่ออร่อย
<laughs>
ความสุขของคนวัยเกษียณนะคะคือรู้จักปล่อยวางสิ่งไหนที่ทำให้เราไม่สบายใจ เราอย่าเอามาเอามาใส่ใจนะคะพยายามค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเราไม่รู้ว่าวันนี้และพรุ่งนี้เราจะยังอยู่ตรงณจุดนี้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นหาความสุขให้กับตัวเอง ปล่อยวางให้ได้มากที่สุด